ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ แต่ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะคะ ส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือระมัดระวังอันตรายนะคะ ในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อน พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศมาเลเซีย และประเทศอินโดนีเซียค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ภาคใต้ตอนล่าง ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ในระยะนี้ก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะ สำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็ก ฝุ่นละอองในระยะนี้นะคะ ในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนมีลมอ่อนนะคะทำให้การสะสมของฝุ่นละอองหรือหมอกควันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 19 ถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 36 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 8 ถึง 16 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะ มีฝนตกตอน 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ ปริมาณฝนช่วง 9 โมงถึงเที่ยง 1.3 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 2.6 มิลลิเมตร และก็ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม 1.3 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกเป็นละอองฝอยๆนะคะ ตอน 10 โมงถึง 11 โมงค่ะ ปริมาณฝน 0.4 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนนะคะ มากกว่าวันนี้ด้วยค่ะ อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตั้งแต่เช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยง 4.4 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะคะ 4.8 มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต มีฝนตกตอน 7 โมงเช้านะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอน 9 โมงค่ะ ถึง 1 ทุ่ม ปริมาณฝนตอน 7 โมงถึงเที่ยง วัดได้นะคะ 2.7 มิลลิเมตร แล้วก็เที่ยงถึง 1 ทุ่ม 4.9 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดสตูล มีฝนช่วง 11 โมงถึงบ่ายโมงนะคะ ปริมาณฝนก็ 2.6 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย